จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยคว่ำมาไล่ม้าครับผม คู่ต่อสู้โชว์แต้มเด็ดนะครับเข้าทำอาจารย์นกกระจิบนะครับ ด้วยการเส้นม้านะครับผมให้กินฟรี มาดูว่าคู่ต่อสู้จะมีทีเด็ดอะไรนะครับผม ยอมเสียม้านะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยนะครับ กินเปิดรุก อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจถอยขุนลงไปงอสองครับ คู่ต่อสู้เดินเรือขึ้นจอ7เตรียมซ้อนเรือครับผม อาจารย์นกกระจิบนำโคนตั้งแท่นนะครับชอชิง4คู่ต่อสู้ซ้อนเรือ อาจารย์นกกระจิบถอยม้าจากขอไข่สามนะครับไปผูก ฝ่ายคู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นไปบุกครับ ขอไข่4อาจารย์นกกระจิบเดินเรือผูกม้าไว้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ลำเลียงโคนอีกตัวขึ้นไปครับผม โจมตีเบี้ยนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาผูก คู่ต่อสู้เดินเบี้ยริมผูกเม็ดไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับขึ้นมาที่งอ3ฝ่ายคู่ต่อสู้โจมตีด้วยการนำเม็ดไปรุกครับ อาจารย์นกกระจิบเลือกหลบขุนลงไปที่งอ1ฝ่ายคู่ต่อสู้บุกโจมตีต่อเนื่องนะครับนำม้านะครับเข้าไปเส้น แลกกับโคนนะครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้โคนกินม้าครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยริมนะครับเข้าไปกิน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเล่นแต้มเบี้ยเข่าลอยนะครับผม ก่อ5เพื่อตอบโต้นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้โคนกินเบี้ยไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบตอบโต้กลับด้วยการนำม้ามารุกกินโคนครับผม บังคับคู่ต่อสู้ต้องใช้เรือกินม้า อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินเข้ามา คู่ต่อสู้ใช้เรือไปกิน อาจารย์นกกระจิบ กินเบี้ยที่ขอไข่6หงายครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้หงายด้วยครับผม เบี้ยงองูสามไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปป้องกันครับผม ที่คอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปจอหกผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นมา เตรียมกินเบี้ยตัวนี้นะครับใช้ม้าแลกสอง คู่ต่อสู้ดึงเบี้ยหงายถอยกลับมาไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบหลบเรือมาที่ชอช้างสามครับเตรียมออกคลอง ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้นไป ติดกินเรือครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาเกาะกินโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือรุกที่งอห้า อาจารย์นกกระจิบเลือก หลบขุนนะครับมาที่จอหนึ่ง โดยไม่กลัวว่าจะถูกเม็ดคู่ต่อสู้ไปรุกกินม้านะครับเพราะโคนตัวนี้ของคู่ต่อสู้ก็จะถูกกินด้วยนะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกใช้เม็ดนะครับไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ฉอชิงหนึ่ง คู่ต่อสู้นำโคนบุกขึ้นไป คอสาม อาจารย์นกกระจิบหลบม้านะครับขึ้นมาจอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือบุกขึ้นไปงอสาม อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลองนะครับกหนึ่ง คู่ต่อสู้ดึงเม็ดถอยกลับมาครับผม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเลือกใช้เรือนะครับกินเบี้ยริม คู่ต่อสู้หงายเบี้ยไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบยกม้ามาตีรุก คู่ต่อสู้นำขุนนะครับบุกเข้าไปชอช้างสี่ อาจารย์นกกระจิบเดินเรือ รุกผูกม้าครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนนะครับบุกขึ้นไปยอสาม เรียงหน้ากระดานเลยนะครับผม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ ท่าน ตั้งรับและตอบโต้กลับด้วยการใช้ม้านะครับกินแลกเบี้ยหงายครับผม คู่ต่อสู้ถอยเบี้ยหงายกลับมากิน แล้วอาจารย์นกกระจิบนำขุนนะครับ ขึ้นมาจอสอง ขู่จะนำเรือนะครับ ไปรุกจนนะครับผม ซึ่งฝ่ายคู่ต่อสู้พิจารณาแล้วนะครับมองเห็นว่าตำแหน่งขุนของตนเองนะครับอยู่อย่างโดดเดี่ยว ป้องกันค่อนข้างลำบากนะครับจึงยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปนะครับเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้ครับผม